You are listening to the Library Podcast on the Article.
ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้งสองช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะไลบรารีเลิร์น ดอท คอม เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ
ใน podcast episode นี้ครับ ผมมีโอกาสได้อ่านบทความหนึ่ง ซึ่งตัวของทางผู้เขียนเองเขาได้เล่าประสบการณ์ของเขา ที่เขาได้ไปเรียนรู้จาก mentor ท่านหนึ่งครับ ซึ่ง mentor คนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐี และตัวของผู้เขียนเขาต้องทุ่มเงินกว่า สามหมื่น ดอลลาร์ หรือถ้าเกิดเทียบเป็นเงินไทยตีเป็นเลขกลมๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ล้านบาทครับ ในการไปเรียนรู้กับมหาเศรษฐีท่านนี้ แล้วบทเรียนที่เขาได้รับกลับมา ตัวของผู้เขียนเขาบอกเองเลยว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเอามากๆ กับเงินมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท เพราะว่าการเรียนรู้ครั้งนั้นครับ มันทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเลย และทางผู้เขียนเขาก็ได้คัดกรองออกมาเป็น เจ็ด บทเรียนหลักๆ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขามากที่สุด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยครับ บทเรียนข้อที่หนึ่ง Don't start your own business อย่าเริ่มต้นธุรกิจของคุณเอง ผมว่าสลับข้อแรกก็เริ่มทำให้หลายคนรู้สึกขัดแย้งแล้วใช่ไหมครับ เพราะเรามักจะเคยได้ยินว่าถ้าเราอยากจะมั่งคั่ง เราจำเป็นจะต้องสร้างธุรกิจ เพราะว่ามันคือ asset หนึ่งที่สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้มากที่สุดแล้ว แต่ทีนี้ครับความหมายของบทความนี้เขาไม่ได้บอกว่าไม่ให้เราสร้างธุรกิจเลย แต่เขาอยากให้เราไปเรียนรู้จากคนที่เขาสร้างธุรกิจก่อน ไปสมัครเข้ากับบริษัทหนึ่งครับ บริษัทที่ยังเล็กๆ และไปเรียนรู้จาก ซี อี โอ ให้ได้มากที่สุด เพราะถ้าเกิดคุณได้ไปเรียนรู้ก่อน นั่นเท่ากับว่าคุณจะมีความรู้ครับ ที่คุณจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในธุรกิจของคุณเอง เพราะในหลาย ๆ ครั้ง พอเราเริ่มต้นกระโดดเข้าโลกของธุรกิจเลย โดยที่เรายังไม่มีประสบการณ์ โดยที่เรายังไม่มีความรู้มากพอ เราอาจจะจบลงไปด้วยสถานการณ์ที่มันอาจจะลำบากเอามากๆ แล้วเราก็อาจจะไม่มีคำแนะนำจากคนอื่นด้วยที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้ เพราะฉะนั้นครับ หนึ่งในวิธีการที่คุณจะสามารถออกสตาร์ทได้ดี ก็คือการไปเรียนรู้จาก ซี อี โอ ที่เก่งๆครับ ไปเรียนรู้ว่าเขากำลังศึกษาอะไร ความเป็นผู้นำของเขาเป็นแบบไหน เขาให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร ความรู้เหล่านั้นมันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และจะสามารถนำไปต่อยอดธุรกิจของคุณได้ในอนาคตครับ บทเรียนข้อที่สอง Make an action plan สร้างแบบแผนขึ้นมาครับ โดยปกติแล้วหนังสือหลายๆเล่มมักจะสอนให้เราตั้งเป้าหมายใช่ไหมครับ ว่าเราควรจะมีเป้าหมายเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่หลงทาง แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับเรื่องของเป้าหมายเลยเนี่ย มันคือเรื่องของการลงมือทำครับ เพราะว่าคุณจะมีเป้าหมายเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่คุณจะต้องลงมือทำมันด้วย คุณจะต้องสามารถวัดได้ว่าคุณกำลังเดินเข้าใกล้เป้าหมายของคุณอยู่เรื่อยๆ ซึ่งวิธีการของมันก็คือการแบ่งเป้าหมายของคุณออกมาเป็นส่วนย่อยๆครับ แบ่งออกมาเป็น to do list ที่จะต้องทำในรายปี รายเดือน แล้วก็รายอาทิตย์ และหลังจากนั้นสิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส มันไม่ใช่ตัวของเป้าหมายแล้ว ตัวของเป้าหมายคุณสามารถตั้งเอาไว้ได้เลย สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัส ก็คือสิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำในแต่ละวันนั่นเองครับ แบ่งออกมาเป็น to do list เลยว่าวันนี้จะต้องทำอะไรบ้าง พอคุณสามารถทำได้แล้ว นั่นแสดงว่าคุณกำลังขยับเข้าใกล้เป้าหมายของคุณได้มากขึ้นนั่นเองครับ ผมขอรบกวนเวลาทุกคนสักครู่นะครับ หลังจากนี้ทางผมจะมีการย้ายคลิปไปลงในอีกช่องหนึ่งครับ เป็นช่องใหม่ที่มีชื่อว่า The Secret Diary ซึ่งในช่องใหม่นี้ทางเราจะมีการเปลี่ยนรูปแบบคอนเซปต์ของรายการให้มีความสดใหม่มากขึ้น ซึ่งผมจะเป็น host หลักของรายการนี้ โดยเนื้อหาหลักๆจะมีตั้งแต่คลิปสัมภาษณ์แขกรับเชิญที่เขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง แล้วเราสามารถสอบถามความรู้เบื้องหลัง เรื่องราวเบื้องหลังจากพวกเขาได้ และอย่างที่สองก็คือคลิปพูดคุยกับพี่ไลออนที่จะมีความเป็นบทสนทนาที่เป็นการแชร์ไอเดียกันมากขึ้น และอย่างที่สามครับก็คือคลิปที่ผมมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน ส่วนในช่อง The Library นี้ก็จะเป็นช่องหลักของทางพี่ไลออนเช่นเคยครับ สำหรับใครที่สนใจฟัง podcast ของทางผมต่อ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยนะครับ แล้วพบกันในรายการ The Secrets Diary บทเรียนข้อที่สาม Let go of others' opinions อย่าสนใจความคิดเห็นของผู้อื่นครับ สำหรับข้อนี้ผมไม่ได้หมายความว่าอย่าสนใจความคิดเห็นของคนทุกคนนะครับ เพราะว่ายังมีกลุ่มคนที่เขาอยากจะให้คอมเมนต์ อยากจะให้ความคิดเห็นที่เราสามารถนำไปพัฒนาหรือว่านำไปปรับใช้ได้จริงๆ แต่มันจะมีคนอีกกลุ่มนึงครับที่เขาอยากจะแสดงความคิดเห็นเพียงแค่เพราะเขาอยากจะทำแล้วก็คอมเมนต์เหล่านั้นมันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับเราด้วย นี่คือกลุ่มคนที่เราควรจะมองข้าม เพราะว่าถ้าเราฟังเขาครับ มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย มันไม่ใช่ข้อมูลที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งเดียวที่เราสามารถทำได้ ก็คือปล่อยพวกเขาไปครับ อย่าจมปักกับความคิดเห็นเหล่านั้นที่คุณไม่เห็นด้วย ความคิดเห็นที่มันไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้เลย การที่คุณไปสนใจเสียงของผู้คนที่เขาไม่ได้หวังดีกับตัวคุณ หรือว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณเก่งขึ้นเนี่ย มันจะไม่ได้ทำให้คุณเติบโตมากขึ้นเลยครับ มันมีแต่จะรั้งคุณไว้เท่านั้น เพราะฉะนั้นฟังเสียงของคนที่เขาหวังดีกับคุณ ที่เขาอยากให้คุณเติบโตขึ้น และน้อมรับความคิดเห็นที่ดีครับ บทเรียนข้อที่สี่ No action, no success หากไร้การกระทำแน่นอนครับ ความสำเร็จคือสิ่งที่คุณไม่ต้องพูดถึง สำหรับข้อนี้ครับไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าความหมายของหัวข้อเลย คือเราครับจำเป็นจะต้องลงมือทำในทุกๆวันครับ เราจำเป็นจะต้องมีวินัย พอเรามี to do list แล้วเรามี action plan แล้ว สิ่งถัดมาที่เราจะต้องบอกตัวเองในทุกวัน ก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ ถ้าเราสามารถสู้กับวินัยของตัวเองได้ เราสามารถเอาชนะตัวของเราเองได้ที่อยากจะผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อนั้นครับ คุณจะสามารถสร้าง private victory ของตัวเองได้ และเมื่อไหร่ที่คุณสามารถสร้าง private victory ของคุณได้ public victory มันจะมาเองอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะไปสนใจเรื่องของความสำเร็จส่วนผู้คน คุณจะต้องสนใจความสำเร็จของตัวคุณเองครับ เอาชนะใจตัวเองให้ได้ ตื่นมาแล้วทำตามสิ่งที่คุณเคยพูดเอาไว้ มีวินัยออกกำลังกาย ทำในสิ่งที่ยากในแต่ละวัน และเมื่อนั้นครับ ถ้าเกิดคุณสามารถลงมือทำสิ่งที่คุณตั้งใจว่าจะทำได้ในทุกๆวัน ทำตาม to do list ของคุณ กำลังวิ่งตามเป้าหมายของคุณอยู่เนี่ย ผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับ มันจะอยู่แค่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เท่านั้นเอง บทเรียนข้อที่ห้า Have a clear motivation มีเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจที่ชัดเจนครับ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังวิ่งตามเป้าหมายของคุณ แน่นอนระยะเวลามันจะยาวนานมากๆ ในบางวันครับ เวลาที่คุณตื่นมา คุณอาจจะพบตัวเองว่าคุณรู้สึกไม่อยากทำงานเลย คุณรู้สึกถึงแรงต้านได้อย่างเยอะมาก เมื่อนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถช่วยคุณได้ มันคือเรื่องของวินัย แต่อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือเหตุผลที่คุณลงมือวิ่งตามความฝันนั้น ตั้งแต่แรก ในหลาย ๆ ครั้งของชีวิตเรา พอเรารู้สึกว่าตัวเองเริ่มจะหลงทาง พอเราถูกไขว้เขว สิ่งเดียวที่จะสามารถยึดเหนี่ยวเราได้ มันคือเหตุผลที่เราลงมือทำสิ่งเหล่านั้นครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ที่คุณควรจะเขียนเหตุผล หรือว่า purpose หรือว่า why ของคุณ ลงในกระดาษให้มันบ่อย ๆ ครับ เพื่อเป็นการเตือนตัวคุณเองว่าสิ่งที่คุณทำทุกวันนี้ สิ่งที่คุณเหนื่อยเพื่อมันเนี่ย มันมีเหตุผลอยู่นะ คุณกำลังทำเพื่ออะไรบางอย่างอยู่ และมันอาจจะเป็นเพื่อตัวคุณเอง เพื่อคนที่คุณรัก หรือว่าเพื่อสังคม และเหตุผลตรงนั้นแหละครับ มันคือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถผลักดันคุณไปข้างหน้าต่อไปได้ ในช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย หรือว่ารู้สึกท้อ เพราะฉะนั้นครับ พยายามเขียนแรงจูงใจของคุณอยู่บ่อยๆนะครับ และเตือนตัวเองว่าคุณกำลังเหนื่อยไปทำไม บทเรียนข้อที่หก Learn a skill daily เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ในทุกๆวันครับ จากบทความนี้เขาบอกเลยว่าทาง mentor ของผู้เขียนแนะนำสุดๆเลยว่าอยากให้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้ได้ในทุกๆวัน ทักษะในที่นี้ก็ควรจะเป็นทักษะที่สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ด้วย ไม่ว่าทักษะนั้นครับจะเป็นในเรื่องของการเขียน การสร้างวิดีโอ การพูดในที่สาธารณะ มันจะเป็นทักษะอะไรก็ได้ครับที่คุณมองว่าคุณอยากจะเก่งในด้านนั้น และพยายามหาเวลาให้มันเพียงวันละ สามสิบ นาที ในการฝึกฝนให้มันเก่งขึ้นและดีขึ้น เพื่อที่ว่าวันหนึ่งคุณจะสามารถนำทักษะนั้นไปใช้ในการทำงานหรือว่าในการวิ่งตามความฝันของคุณได้ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าเกิดเราหมั่นฝึกฝนพัฒนาทักษะใดทักษะหนึ่งติดต่อกันเป็นระยะเวลาที่นานมากพอ แล้วเราทำให้มันเก่งขึ้นเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นต่อวัน แล้วถ้าเราทำติดต่อกันเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี เมื่อนั้นครับ ยังไงคุณก็จะเก่งขึ้นมากกว่าเดิมถึง สามสิบเจ็ด เท่าอย่างแน่นอนครับ บทเรียนข้อที่ เจ็ด Active income over passive income ให้โฟกัสกับ Active income แทนที่จะเป็น passive income ครับ สำหรับข้อนี้ความหมายของมันก็คือ เราณปัจจุบันครับ มักจะให้ความสำคัญกับตัวของ passive income ที่มากเกินไป เรามักจะมองว่า เฮ้ย โอเค เดือนนี้เราอยากจะออมให้ได้เท่านี้ เพื่อที่ว่าเราจะได้รอ passive income จากตัวของการลงทุนของเรา ซึ่งทางผู้เขียนครับ เขาบอกว่าเรื่องของ passive income เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในการที่เราจะหาทางเพิ่มรายได้จากทางนั้น แต่ทีนี้สิ่งหนึ่งครับที่จะสามารถเร่งกระบวนการในการสร้าง passive income ให้มันได้ก้อนเยอะๆเนี่ย มันคือเรื่องของเงินต้นครับ เงินต้นที่เราจะสามารถนำไปลงทุนได้ หรือว่านำไปสร้างธุรกิจได้ เพราะฉะนั้นทางผู้เขียนเลยบอกว่าแทนที่เราจะโฟกัสที่ตัว passive income ก่อน ให้เรากลับมาโฟกัสที่ตัว active income ครับ ทำยังไงก็ได้ให้เราพัฒนาทักษะของตัวเอง ในการที่เราจะสามารถสร้างรายได้ที่มันเยอะได้ และการสร้างรายได้ที่เยอะมันก็เป็นเรื่องของคุณค่าครับ เพราะเราจะได้รับผลตอบแทนเป็นเงินที่มันมีมูลค่าที่สูง ก็ต่อเมื่อเราสามารถสร้างคุณค่าที่สูงที่มันเทียบเท่ากับเงินก้อนนั้นได้ เพราะฉะนั้นครับ สำหรับข้อนี้ทางผู้เขียนเขาเลยบอกเลยว่าให้โฟกัสที่ตัวคุณเองก่อน อย่ามองเรื่องของ asset อย่ามองเรื่องของการลงทุนในหุ้น อย่ามองเรื่องของการลงทุนในทรัพย์สินอื่นๆ แต่ให้มองว่าให้คุณลงทุนในตัวของคุณเองครับ เพราะสุดท้ายแล้วความรู้ของเรานี่แหละครับ ที่จะสามารถสร้างผลตอบแทนได้มากที่สุด และนั่นนะครับก็คือบทเรียนจากบทความ เจ็ด บทเรียนสู่การพัฒนาตัวเองอย่างยั่งยืน ที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองได้สรุปมาให้ จากที่ผมได้สรุปทั้ง เจ็ด บทเรียนนี้ไปนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผมเห็นด้วยกับข้อเหล่านี้สุดๆ โดยเฉพาะข้อสุดท้าย เมื่อก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการโฟกัสที่ passive income อยากจะลงทุนให้ได้เยอะๆ แต่ทีนี้ผมก็มารู้อีกทีว่าสุดท้ายแล้วครับ ถ้าเกิดเงินก้อนหลักหรือว่าเงินก้อนที่เรานำไปลงทุนมันไม่มากพอจริงๆ สุดท้ายแล้วเราก็ไม่มีทางมั่งคั่งจากมันได้ เพราะฉะนั้นครับหนึ่งในวิธีการที่จะสามารถเร่งกระบวนการของการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเราได้เนี่ยมันคือการกลับมาพัฒนาที่ตัวเราเองครับพัฒนาความรู้พัฒนาความสามารถของเรา เพราะถ้าเกิดเรามีความรู้มากพอและเราสามารถแก้ปัญหาที่ใหญ่ได้เราสามารถมอบคุณค่าให้กับผู้คนได้ เมื่อนั้นครับเรื่องของเงินทองมันจะไหลเข้ามาเองเพราะว่าตัวของเงินครับมันคือสิ่งแลกเปลี่ยนของคุณค่าถ้าคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้คนได้เยอะคุณก็จะได้รับผลตอบแทนกลับมาที่มันเยอะเช่นกันแล้วเมื่อนั้นคุณค่อยไปโฟกัสกับเรื่องของการสร้างรายได้เสริมผ่าน Passive Income ครับและหวังว่า podcast episode นี้จะสามารถช่วยทุกคนเติบโตได้มากขึ้นนะครับ และเช่นเคยครับสำหรับใครที่ฟังรายการของทาง The Library เป็นประจำอยู่แล้วแล้วรู้สึกว่าอยากจะเรียนรู้เนื้อหาที่มันมีการเจาะลึกมากขึ้นตอนนี้ครับทางเรามี Premium Content ซึ่งเป็นเนื้อหาสุด Exclusive ที่ทางเราตั้งใจทำกันเป็นอย่างมากเพื่อให้ทุกคนครับจะสามารถกลายเป็น the best version ของตัวเองได้โดยทางเราจะมีการอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆกันในทุกอาทิตย์ซึ่งจะสามารถรับชมได้ผ่านเว็บไซต์ของทางเรา ดับเบิลยู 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 ดอท the library learn ดอท คอม และสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้ผ่านการอ่านก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จากทาง The Library Shop เลยนะครับทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดีและหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบและสุดท้ายนี้ผมอยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วย why ของพวกเราครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ทางเราเชื่อมั่นในอิทธิพลของความรู้และความสามารถในการเรียนรู้ของมนุษย์ฉะนั้นความรู้จะเป็นเครื่องยืนยันถึงอิสรภาพและอำนาจในชีวิต และสิ่งนี้จะเป็นความจริงเสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชั่วอายุคน สำหรับวันนี้ครับทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ